สดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องวิชาวิทยาศาสตร์รู้จักส่วนประกอบของร่างกายของเรานั่นเองค่ะในระดับชั้นปะฐมศึกษาปีที่หนะคะเออก่อนเข้าสู่เนื้อหานะคะเด็กๆหยิบสมุดขึ้นมาเลยค่ะเขียนวันที่ครั้งที่ท็อปปิกรู้จักส่วนประกอบของร่างกายของเราให้เรียบร้อยนะคะเด็กๆเมื่อเด็กๆเขียน ร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาเข้าสู่เนื้อหาที่เราต้องเรียนในวันนี้ค่ะก่อนอื่นอันดับแรกเลยก่อนเข้าสู่เนื้อหานะคะเด็กๆก,ก็ต้องมาทบทวนนะคะเรื่องที่เราเรียนไปอาทิตย์ที่แล้วนั่นก็คือทบทวนเรื่องสัตว์ที่ใช้กล้ามเนื้อในการเคลื่อนที่นั่นเองค่ะกล้ามเนื้อของสัตว์หมายถึงอะไรนะ กล้ามเนื้อนะคะก็คือกล้ามเนื้อลายที่ติดกับกระดูกมีลักษณะเป็นมัดแต่ละมัดมีความยาวและขนาดแตกต่างกันนั่นเองค่ะขึ้นอยู่กับตำแหน่งและหน้าที่ของกล้ามเนื้อนั้นๆน,น,นะคะเด็กๆที่เชื่อก็ได้นำสัตว์ที่ใช้กล้ามเนื้อในการเคลื่อนที่มาให้เด็กๆดูนะคะ1ก็คืองูนั่นเองค่ะงูการเคลื่อนที่โดยหดตัวและคลายตัวของกล้ามเนื้อนั่นเอง และสัตว์ชนิดที่สองที่ทีเช่อนำมาให้เด็กๆดูนั่นก็คือไส้เดือนนั่นเองค่ะไส้เดือนมีกล้ามเนื้ออยู่สองชุดใช้ในการเคลื่อนที่นะคะเด็กๆและชนิดที่สที่ที่เชิญนำมาให้เด็กๆดูนะคะนั่นก็คือหมึกนั่นเองค่ะหมึกมีการเคลื่อนที่คล้ายกับแมงกระพรุนนะคะเด็กๆโดยใช้กล้ามเนื้อบริเวณลำตัวมีการหดตัวนั่นเองค่ะ เมื่อเราทบทวนเนื้อหาเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเข้าสู่ท็อปิกที่เด็กๆต้องเรียนในวันนี้นั่นเองค่ะนั่นก็คือรู้จักส่วนประกอบของร่างกายของเรานะคะรู้จักส่วนประกอบของร่างกายของเราร่างกายของเราประกอบด้วยอวัยวะต่างๆได้แก่หูตาจมูกปากมือและก็เท้านั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถเปิดดูในหนังสือได้นะคะในหนังสือเล่มนี้นั่นเองค่ะหนังสือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเปิดไปหน้าที่67นะคะเด็กๆแล้วเด็กๆก็จะเห็นค่ะว่าร่างกายของเรานั้นประกอบด้วยอวัยวะใดบ้างนะคะต่อมาที่เชื่อก็นำอวัยวะส่วนต่างๆมาให้เด็กๆรู้จักกันนะคะอวัยวะที่1นนะคะนั่นก็คือดวงตานั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปก็เป็นอวัยวะส่วนที่สองของร่างกายที่ทิเชอร์ได้นำมาให้เด็กๆดูนั่นก็คือหูนั่นเองนะคะและอวัยวะส่วนถัดไปก็คือจมูกของเรานั่นเองค่ะเด็กๆเอ๊จมูกอยู่ตรงไหนนะเด็กๆลองชี้ให้ดิเชอร์ดูหน่อยเก่งมากเลยค่ะและส่วนต่อไปของเรานั่นก็คือปากนั่นเองค่ะ และอวัยวะส่วนต่อไปที่เชื่อได้นํามาให้เด็กๆดูนั่นก็คือมือนั่นเองนะคะเด็กๆเอ๊ะเรามีมือทั้งหมดกี่ข้างนะถูกต้องแล้วค่ะเรามีมือทั้งหมด2ข้างนั่นเองนะคะและต่อไปอวัยวะต่อไปนั่นก็คือเท้านั่นเองค่ะเด็กเมื่อเด็กๆ รู้จักอวัยวะนะคะที่เชิญนําให้เด็กๆดูแล้วต่อไปก็จะเป็นการสรุปนะคะอวัยวะในร่างกายของเรามีอะไรบ้างเอ่ย 1. ก็คือตานั่นเองนะคะและสนั่นก็คือหูนั่นเองค่ะและต่อมา3นั่นก็คือจมูกและอวัยวะต่อไปคือ ปากนั่นเองค่ะยังไม่หมดนะคะเด็กๆยังมีอีกนะคะอวัยวะส่วนต่อไปนั่นก็คือมือค่ะและส่วนสุดท้ายนั่นก็คือเท้านั่นเองนะคะอ่าเมื่อเด็กๆนะคะสรุปพร้อมกันเสร็จแล้วนะคะต่อไปทีเชอร์ก็มีวิดีโอสนุกๆมาให้เด็กๆรับชมกันนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปรับชมวิดีโอกันได้เลยค่ะไปกันเลย ละครสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะพวกพี่ปาสองช่วยกันทำไงเกือบไม่ทันงานแสดงละครหุ่นแน่เอ๊ะแต่ตัวละครในนิทานมี5้าตัวนี่นาแต่นี่มีสี่ตัวเองตัวเจ้าชายไปอยู่ไหนหละลิปดาไม่จริงนะกลับมาแล้วค่ะคุณแม่สวัสดีครับคุณน้าสวัสดีจ้าเรียบร้อ,รอยอะไรกันจ้ะเนี่ย คุณแม่มีกระป๋องปลากับกระดาษสีที่เหลือหรือเปล่าคะอ๋อมีจ้ะจะเอาไปทำอะไรกันเหรอจ๊ะก็ที่เราจะเล่นละครหุ่นที่โรงเรียนนะสิครับแต่หุ่นละครขาดที่หนึ่งตัวเป็นตัวเจ้าชายด้วยคะ่ะก็เลยต้องรีบกลับมาทำอ๋องั้นนี่จ้ะแล้วทำกระาวังหน่อยนะจ๊ะเสร็จแล้วพล่าว่ามันยังดูไม่ค่อยดีเลยนะเอาหน้า ดูออกว่าเป็นคนก็โอเคแล้วเป็นยังไงบ้างเจ้าเด็กๆทำหุ่นตุ๊ก,กตาไปถึงไหนกันแล้วนี่ไงคะอ้าวนี่มันยังไม่เสร็จเลยนี่จ้าแต่แล้วค่ะคุณแม่นี่ดูออกแล้วว่าเป็นคนแล้วไงลิปดาจะบอกแบบนั้นก็ไม่ถูกนะจ้าลิปดาลองสังเกตดูสิจ้าตอนนี้หุ่นของลิปดาไม่มีอวัยวะสําคัญเหมือนกับลิปดาเลยไม่มีหูตาจมูกปากแล้วแขนขาก็ยาวไม่เท่ากันเหมือนกับลิปดาด้วย มไม่มีก็ดูออกก็เป็นคนนี้ค่ะแต่ถ้าไม่มีอวัยวะแบบนี้ลิบดาก,ก็เอาไปเล่นละครไม่ได้นะจ๊ะเพราะจะเป็นตุก๊กตาที่มองไม่เห็นไม่ได้ยินเดินไม่ได้จับอะไรก็ไม่ได้ไม่ขนาดนั้นแ้งคะ่ะคุณแม่งั้นมาลองทดลองกันดูไหมจ๊ะเรามาดูกันนะคะว่าถ้าไม่มีหูตาจมูก แล้วจะลำบากยังไงจะทำยังไงเหรอครับเล่นเกมไปนิดหน่อยจ้ะเริ่มจากปิดตาลิปดาก่อนจะทำอะไระคะคุณแม่เดี๋ยวแม่จะปิดหูลิปดาด้วยแล้วจะให้ลิปดาลองจับของบางอย่างดูแล้วลิปดาลองทายซิว่าเป็นอะไรนะจ๊ะอ๋อแค่นี้เองไม่มีปัญหาแล้วคะ่ะสบายมากฮะอ๋อเฮ้ยเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยแลกจี้จังเลยนิ่มๆเปลี่นแปลกๆด้วยอะ่ะ กลัวค่ะคุณแม่เ้ยเอ้าซีซ่านี่เองอะตกใจหมดเลยเป็นยังไงละจ๊ะพอมองไม่เห็นแล้วไม่ได้ยินเสียงนี้มันน่ากลัวใช่ไหมค่ะแถมพอดิกลิ่นอย่างเดียวก็รู้เลยว่าเจ้าซีซ่ายังไม่ได้อาบน้ำนี่แสดงว่าลูกลืมอาบน้ำให้เจ้าซีซ่าอีกแล้วใช่ไหมงั้นเรามาทดลองเรื่องต่อไปกันดีกว่าครับผมคุณนาะ เฮ้ว้ายนี่ทำอะไรเนี่ยเอย้นี่มันเสียงคลื่นนี่นาะคุณแม่เปิดทีวีหละคะเอ้ไม่นี่เสียงใกล้มากเลยอะนี่ลิบดาถูกพามาทะเลหละคะเป็นไปได้ยังไงอะผิดหมดจ้าลองดูสิจะว่าเสียงอะไร ลิบดาเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะทายผิดหมดเลยโดปิดทั้งหูทั้งตาน,นี่นาและครกจะไปทายถูกกันแล้วเห็นไหมลเลเาว่าอาวัยวุวะต่างๆคอบคนเราสําคัญขนาดไหนถ้าขาดไปจะทําให้เรามีประสาทสัมผัสทั้งห้าไม่ครบถ้วนตาทําหน้าที่มองหูทําหน้าที่ฟังจมูกทําหน้าที่ดมกลิ่นลิ้นทําหน้าที่รับรสและผิวทําหน้าที่รับสัมผัสถ้าขาดอะไรไป ก็จะขาดประสาทสัมผัสที่อวัยวะนั้นทำหน้าที่ไปอ,อก็ใจแล้วแหละคะ่ะแล้วดูนี่สิจ๊ะหุ่นตุ๊กตาที่ลิบดาทำทั้งแขนทั้งขายาวไม่เท่ากันแบบนี้จะเดินหรือจะทำอะไรได้จ๊ะทำไมล่ะคะ่ะสั้นหลียาวไม่เท่ากันมันก็ไม่น่าจะเกี่ยวกันสักหน่อยอะ่ะงั้นก็ลองดูไหมละจ๊ะอะลองเดินดูสิโอ๊ยลํ เห็นไหมละจ๊ะว่าขามีความสําคัญขนาดไหนถ้ามีปัญหาหรือความยาวไม่เท่ากันนิดหน่อยก็จะทําให้เราเคลื่อนไหวลําบากมากเลยแขนกับมือก็เหมือนกันแต่ถ้ามีแค่ข้างเดียวแล้วก็คนเราจะทําอะไรก็ลําบากทั้งนั้นเลยละจ๊ะธรรมชาติได้สร้างให้ร่างกายคนเราเป็นแบบนี้เพื่อให้เราใช้งานได้อย่างสะดวกที่สุดเราจึงควรรักษาไว้ให้สมบูรณ์เสมอนะจ๊ะอ๋อเข้าใจแล้วค่ะเป็นแบบนี้นี่เองอ่ะเพราะอย่างนั้น ลิฟดาต้องทำหุ่นตุ๊กตาให้สมจริงนะจ๊ะถึงจะบอกได้ว่าเป็นหุ่นตุ๊กตาคนจริงๆฮะโอ้โหง่ายนิดเดียวเองใครๆก็ทำได้ DIY ง่ายนิดเดียวเนี่อวายวะครบถ้วนแล้วด้วยค่ะคุณแม่เก่งมากจ้ะอวัยวะต่างๆของคนเรานั้นมีหน้าที่ที่สำคัญต่างกัน และมีความจำเป็นต่อการดํารงชีวิตหูตาจมูกปากและผิวหนังทําหน้าที่ประสาทสัมผัสทั้ง5แขนและขาใช้ทำกิจกรรมต่างๆและเคลื่อนที่เพราะอย่างนั้นเราจึงควรดูแลรักษาอาวัยวะของเราให้สมบูรณ์อยู่เสมอเช่นรักษาร่างกายให้สะอาดอยู่เสมอล้างมือด้วยสบู่หรือน้องๆจะลองทําเจลล้างมือดูก็ได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด ละครสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะพวกพี่ปาสองช่วยกันทำไงเกือบไม่ทันงานสแสดงละครหุ่นแน่เอ๊ะแต่ตัวละครในนิทานมี5้าตัวนี่นาแต่นี่มีสี่ตัวเองตัวเจ้าชายไปอยู่ไหนละลิปดาไม่จริงนะกลับมาแล้วค่ะคุณแม่สวัสดีครับคุณน้าสวัสดีจ้าเรียบร้อยอะไรกันจ้ะเนี่ย คุณแม่มีกระป๋องปลาก,กับกระดาษสีที่เหลือหรือเปล่าคะอ๋อมีจ้ะจะเอาไปทําอะไรกันเหรอจ๊ะก็ที่เราจะเล่นละครหุ่นที่โรงเรียนนะ่สิครับแต่หุ่นละครขาดที่หนึ่งตัวเป็นตัวเจ้าชายด้วยค่ะก็เลยต้องรีบกลับมาทําอ๋องั้นนี่จ้ะแล้วทํากันระวังหน่อยนะจ๊ะเสร็จแล้วพล่าว่ามันยังดูไม่ค่อยดีเลยนะเอาหน้า ดูออกว่าเป็นคนก็โอเคแล้วเป็นยังไงบ้างเจ้าเด็กๆทำหุ่นตุ๊กาตาไปถึงไหนกันแล้วนี่ไงคะอ้าวนี่มันยังไม่เสร็จเลยนี่จ้าแต่แล้วค่ะคุณแม่นี่ดูออกแล้วว่าเป็นคนลวไงลิปดาจะบอกแบบนั้นก็ไม่ถูกนะจ๊ะลิปดาลองสังเกตดูสิจ๊ะตอนนี้หุ่นของลิปดาไม่มีอวัยวะสําสคัญเหมือนกับลิปดาเลยไม่มีหูตาจมูกปากแล้วแขนขาก็ยาวไม่เท่ากันเหมือนกับลิปดาด้วย มไม่มีกระดูกออกก็เป็นคนนี้ค่ะแต่ถ้าไม่มีอวัยวะแบบนี้ลิบดาก,ก็เอาไปเล่นละครไม่ได้นะจ๊ะเพราะจะเป็นตุ๊กตาที่มองไม่เห็นไม่ได้ยินเดินไม่ได้จับอะไรก็ไม่ได้ไม่ขนาดนั้นแม่คะ่ะคุณแม่งั้นมาลองทดลองกันดูไหมจ๊ะเรามาดูกันนะคะว่าถ้าไม่มีหูตาจมูก แล้วจะลำบากยังไงจะทำยังไงเหรอครับเล่นเก่มไปนิดหน่อยจ้ะเริ่มจากปิดตาลิปดาก่อนจะทำอะไรอะคะคุณแม่เดี๋ยวแม่จะปิดหูลิปดาด้วยแล้วจะให้ลิปดาลองจับของบางอย่างดูแล้วลิปดาลองทายซิว่าเป็นอะไรนะจ๊ะอ๋อแค่นี้เองไม่มีปัญหาแล้วคะ่สะสับา พอมองไม่เห็นแล้วไม่ได้ยินเสียงนี่มันน่ากลัวใช่ไหมค่ะแถมพอได้กลิ่นอย่างเดียวก็รู้เลยว่าเจ้าซีซ่ายังไม่ได้อาบน้ำนี่แสดงว่าลูกลืมอาบน้ำให้เจ้าซีซ่าอีกแล้วใช่ไหมงั้นเรามาทดลองเรื่องต่อไปกันดีกว่าครับผมคุณนาะเฮ้ยว้ายนี่ทำอะไรเนี่ย เสียงคลื่นนี่นาะคุณแม่เปิดทีวีแหระคะเอไม่นี่เสียงใกล้มากเลยอะ่ะนี่ลิบดาถูกพามาทะเลเหละคะ่ะเป็นไปได้ยังไงอะ่ะผิดหมดจ้าลองดูสิจะว่าเสียงอะไรอะไรกันเนี่ยเสียงทรายหรอกเหรอลิบดาเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะท้ายผิดหมดเลยปิดทั้งหูทั้งตานี่นาะ แล้วใครจะไปทายถูกกันเล่าเห็นไหมละเจ้าว่าอวัยวะต่างๆคอบคนเราสําคัญขนาดไหนถ้าขาดไปจะทําให้เรามีประสาทสัมผัสทั้งห้าไม่ครบถ้วนตาทําหน้าที่มองหูทําหน้าที่ฟังจมูกทําหน้าที่ดมกลิ่นลิ้นทําหน้าที่รับรสและผิวทําหน้าที่รับสัมผัสถ้าขาดอะไรไปก็จะขาดประสาทสัมผัสที่อวัยวะนั้นทําหน้าที่ไปเข้าใจแล้วแหละค่ะ แล้วดูนี่สิจ้ะหุ่นตุ๊กตาที่ลิบดาท,ทำทั้งแขนทั้งขายาวไม่เท่ากันแบบนี้จะเดินหรือจะทำอะไรได้จ้ะทำไมล่ะคะั้าหรือยาวไม่เท่ากันมันก็ไม่น่าจะเกี่ยวกันสักหน่อยอะงั้นก็ลองดูไหมละจ้ะอ่ะลองเดินดูสิโอ๊ยลำบากจังเลยอะเห็นไหมละจ๊ะว่าขามีความสำคัญขนาดไหนถ้ามีปัญหา หรือความยาวไม่เท่ากันนิดหน่อยก็จะทําให้เราเคลื่อนไหวลําบากมากเลยแขนกับมือก็เหมือนกันแต่ถ้ามีแค่ข้างเดียวแล้วก็คนเราจะทําอะไรก็ลําบากทั้งนั้นเลยลจะจ้ะธรรมชาติได้สร้างให้ร่างกายคนเราเป็นแบบนี้เพื่อให้เราใช้งานได้อย่างสะดวกที่สุดเราจึงควรรักษาไว้ให้สมบูรณ์เสมอนะจะ๊ะอ๋อเข้า,ขาใจแล้วค่ะเป็นแบบนี้นี่นเองออเพราะอย่างนั้นลิบดาต้องทำหุ่นตุ๊กตาให้สมจริงนะจะ๊ะถึงจะบอกได้ว่าเป็นหุ่นตุ๊กตาคนจริงๆค่ะ นิดเดียวเองใครๆก็ทำได้ DIY ง่ายนิดเดียวเนอวายวะครบถ้วนแล้วด้วยค่ะคุณแม่เก่งมากจ้ะอวัยวะต่างๆของคนเรานั้นมีหน้าที่ที่สำคัญต่างกันและมีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตหูตาจมูกปากและผิวหนังทำหน้าที่ประสาทสัมผัสทั้ง5แขนและขาใช้ทำกิจกรรมต่างๆและเคลื่อนที่ เพราะอย่างนั้นเราจึงควรดูแลรักษอาอวัยวะของเราให้สมบูรณ์อยู่เสมอเช่นรักษาร่างกายให้สะอาดอยู่เสมอล้างมือด้วยสบู่หรือน้องๆจะลองทำเจลล้างมือดูก็ได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด s u b s c r i b e เป็นกำลังใจให้ลิบดากันด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเด็กๆได้รับชมวิดีโอสนุกๆจบแล้วใช่ไหมคะต่อไปที่เชอร์ก็มีคำถามนะักวิทยาศาสตร์มาให้เด็กๆทำแล้วนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเลยคะ่ะไากันเลยนะคะคำถามข้อที่1คะ่ะรูปใดคืออวัยวะร่างกายของเรารูปใดคืออวัยวะร่างกายของเรา ก็ไก่รูปตาขอไข่รูปหมึกนั่นเองค่ะเด็กๆคิดว่าข้อไหนคะถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆกอไก่นั่นเองค่ะเก่งมากๆเลยต่อไปข้อที่สองนะคะรูปใดคืออวัยวะของร่างกายเรารูปใดคืออวัยวะของร่างกายเราก็ไก่รูปงูขอไข่ รูปหูนั่นเองค่ะเด็กๆคิดว่าข้อไหนคะเก่งมากๆเลยค่ะถูกต้องขอไข่นั่นเองหูคืออวัยวะของเรานั่นเองนะคะสำหรับข้อต่อไปข้อที่3รูปใดคืออวัยวะของร่างกายเรารูปใดคืออวัยวะของร่างกายเรา รูปที่1ก็ไก่หอยท่ารูปที่2ฟันขอไข่เด็กๆตอบข้อไหนคะเก่งมากๆค่ะตอบข้อขอไข่นั่นเองนะคะ,ะสำหรับเมื่อเด็กๆตอบคำถามเสร็จแล้วที่เชื่อก็ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะร่างกายของเราประกอบไปด้วย 1. ตา 2. องหู3จมูก4ป,ปาก 5มือและ6ก็คือเทา้านั่นเองนะคะเด็กเมื่อเราทําการสรุปเรียบร้อยแล้วนะคะทีเชร์ก็มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆทําทั้งหมด3ข้อก็คือให้เด็กๆบอกอวัยวะภายนอกของตนเองมา3าอย่างนะคะว่าอาวัยวะภายนอกนั้นได้แก่อะไรบ้างง่าย อยู่บ้านเด็กๆอย่าลืมทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนไปในวันนี้แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะอย่าลืมช่วยเหลืองานของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในรายวิชาต่อไปบ๊ายบายนะคะเด็กๆ